ใช่
ก็พาไป
ดอกนี้มาดอกนี้มาอีกแล้ว
ทางไป ไปไหน เดี๋ยวมาใหม่ลูกเดี๋ยวมาใหม่
โอปา
รู้แล้วอยากได้
ดีนะไม่แม่ดูของไม่เรียน จะถามก่อนว่ายังไงจะไปเป็นขบวนหรือว่าไปเดิน
แล้วแต่นะ
เขาก็แล้วแต่เดี๋ยวเขาแล้วแต่เขาแล้วกัน
ขนมจีนนี่ครับ
มันไม่ใช่ร้านมันจะไม่ในมือร้าน
อันนี้อะไรเขาย่างอะไร กินไหม มีย่างกินได้ไหม เดี๋ยวดูก่อนมันคืออะไร บ้าบินบินเทศ กินได้ไหมลูก
ได้
เดี๋ยวเรามีอาหารเด็กน้อยไหม ดูก่อน ไปจับโบราณน้ำแข็ง ข้าวห่อกะเหรี่ยง
เอานี่ไปใส่บาตรไหม
กินไก่ไหมกินไก่ไหม หิวข้าวไหม กินไหมลูก กินข้าวเหรอ กินไก่เหรอ กินเหรอ
เหมือนกันหมดเลย